ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นจัดที่กรุงวอชิงตันดีซี ทรัมป์แล้วก็เมลาเนีย ผู้ซึ่งเป็นภรรยานะครับ แล้วก็เจดีแวนส์รองประธานาธิบดีแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเริ่มต้นพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่ง โดยที่ไปตามธรรมเนียมนะครับ ที่โบสถ์ซึ่งมีชื่อว่า Saint John's Episcopal Church นะฮะถ้าคุณสังเกตดูตอนที่ไปที่โบสถ์ได้มีโอกาสเห็นวิธีการแต่งกายของสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วก็สตรีหมายเลขสองของสหรัฐซึ่งทั้งคู่แต่งกายได้อย่างค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมลาเนียที่สวมหมวก แล้วก็เดินลงมาจากรถยนต์ในแบบที่ถือว่าเป็นชุดซึ่งมีการแต่งกายอย่างสง่างามมาก เสื้อโค้ทสีชมพูของอูชาแวนส์ก็ถือว่าเป็นแฟชั่น statement ที่ถือว่าเป็น สอง ชุดที่ผมคิดว่า fashionista หลายคนก็น่าจะประทับใจ โดยเฉพาะยิ่ง fashion statement ล้วนๆนะฮะไม่ได้พูดถึงรูปร่างหน้าตาของเมลาเนียนะครับ แต่ว่าอูชาแวนส์ใส่ใส่โค้ทสีชมพูก็ก็สวยมากนะครับ คือผมคิดว่าไฮไลท์ของเมื่อวานนี้คือวิธีการแต่งกายแน่นอนของสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วก็สตรีหมายเลขสองของสหรัฐนะครับ ซึ่งทำให้ในโซเชียลมีเดียมีการแบ่งปันข้อมูลในโซเชียลมีเดียกันเยอะว่าความสวยงามนั้นได้กลับมาแล้ว beauty is back ในขณะที่คนซึ่งเชียร์ทรัมป์อาจจะบอกว่า America is back ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็บอกท่านผู้ชม ซึ่งเป็นข้อมูลที่ผิด คือตกลงแล้วไปกันหมดนะฮะในแบบที่มีความสำคัญมากทีเดียวคามาลาซึ่งแพ้การเลือกตั้งก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นการยอมรับในการเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้นำที่สำคัญนะครับเป็นการเปลี่ยนผ่านอย่างสันตินะฮะอย่างราบรื่น ปกติจะมีผู้คนนอกอาคารนะฮะมากันเยอะแยะมากมาย สองแสนห้าหมื่น คน อันนั้นเป็นงานใหญ่ถ้าจัดข้างนอกนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยในรอบนี้จัดข้างในดีแล้ว แล้วก็ช็อตกว้างสวยมากนะฮะถ้าคุณเห็นพื้นที่ที่เขาจัดเนี่ยสีแดงสวยงามมากนะฮะไม่ธรรมดานะฮะ ตามรายงานข่าวนะครับที่ Voice of America เขาอ้างอิงของ Reuters เนี่ยเขาบอกว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ดำรงตำแหน่งไม่ต่อเนื่องกันในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันสมัยใหม่ ซึ่งคนซึ่งเคยทำก่อนหน้านี้ก็คือ Grover Cleveland ซึ่งเป็นประธานาธิบดีซึ่งพ่ายแพ้ไปรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนั่นคือในช่วงปีคศ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นอกจากนั้นทรัมป์ในวัย เจ็ดสิบแปด ปีนะครับยังถือว่าเป็นผู้นำที่อายุมากที่สุดคนหนึ่งนะครับโดยที่แก่กว่าไบเดนถึง ห้า เดือน เมื่อครั้งที่เขาเข้าพิธีการปฏิญาณตนเมื่อ สี่ ปีก่อน แต่ยังสดใสอยู่ยังคึกคักอยู่นะฮะ ส่วนแวนส์เนี่ยเป็นรองประธานาธิบดีคนที่ ห้าสิบ นะฮะแล้วก็เป็นรองประธานาธิบดีที่อายุน้อยเป็นอันดับที่ สาม นะฮะในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งซึ่งจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ ก็คือว่าทรัมป์จะเป็นคนแรกซึ่งถูกตัดสินว่ามีความผิดทางคดีอาญา แต่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้ หลังจากที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดทั้งหมด สามสิบสี่ กระทง ในคดีอาญาซึ่งเกี่ยวข้องกับเงินค่าปิดปากอดีตดาวโป๊สตอร์มี่แดเนียล ส่วนการดำเนินคดีต่อทรัมป์เองในความพยายามพลิกผลการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่พ่ายแพ้ต่อไบเดนได้ถูกยกเลิกไปเมื่อเขาเอาชนะคู่แข่งจากพรรคเดโมแครตรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วได้ นโยบายกระทรวงยุติธรรมสหรัฐห้ามดำเนินคดีกับประธานาธิบดีระหว่างดำรงตำแหน่งนะครับในงานนี้มีอภิมหาเศรษฐีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจฟเบโซสภรรยาเจฟเบโซสก็แต่งตัวในแบบที่โชว์เนินอกก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่าก็เป็นลุคที่คลาสสิกสำหรับลอร่าซานเชสนะฮะเป็นเป็นลุคที่เธอใส่คอร์เซ็ตในรูปแบบที่มีความ traditional แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับกาลเทศะ แต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็น vintage authentic Laura Sanchez แบบที่ทำให้เจฟเบโซสนั้นหลงไหลในในสรีระ แล้วก็หลงรักหัวปักหัวปั๊มผู้หญิงคนนี้จนยอมทุ่มทุนในการจัดงานแต่งงาน ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ มันมีมีมซึ่ง มาร์คซักเคอร์เบิร์กนั่งอยู่ข้างๆลอร่าแล้วก็ไม่มองภรรยาตนเอง แต่หันไปมองเนินอกของลอร่าซานเชสมองจริงด้วยนะฮะ ตอนแรกจะหันไปคุยกับเจฟเบโซส แต่เมื่อวานนี้ก็มีบริษัทรายใหญ่ที่เป็น Big Tech ไปเยอะนะฮะ ไม่ได้ไปสวามิภักดิ์จงรักภักดีอะไรทำนองนั้นนะครับ พวกนี้เข้าไปเพราะว่าได้รับคำเชิญ เอาจริงแล้วถ้าเป็นรัฐบาลไบเดนหรือคามาลาเชิญไปก็ไป คุณจะเห็นความประสาทรับประทานของสื่อสารมวลชนทั่วโลกรวมทั้งในสหรัฐเยอะ ที่พยายามที่จะพาดหัวข่าวว่านี่เป็น oligarchy อะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าบริษัทพวกนี้ไปแสดงความจงรักภักดีต่อประธานาธิบดีทรัมป์อะไรเงี้ยไม่ใช่ คือว่าถ้าเป็นประธานาธิบดีคนอื่น ซึ่งเป็นอีกพรรคหนึ่งชนะการเลือกตั้งเข้ามา แล้วก็เชิญพวกผู้บริหารบริษัทใหญ่ ๆ พวกนี้ไปก็ไปกันหมดอะแหละ ก็คงจะมีอีลอน มัสก์คนเดียว ซึ่งเป็นคนแบบ Republican เต็มๆนะฮะ แล้วก็อีลอน มัสก์ก็เป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์เมื่อวานนี้นอกเหนือไปจากมีมซักเกอร์เบิร์กมองซานเชสนะฮะอีลอน มัสก์ก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งพอขึ้นเวทีเฉลิมฉลอง happy เหลือเกิน แล้วก็ happy มากตอนที่ทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวจะเอาธงชาติสหรัฐไปปักบนดาวอังคารนะฮะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยต้องการให้มี ยานอวกาศของสหรัฐเนี่ยไปปักแล้วก็มีนักบินอวกาศไปปักธงบนดาวอังคาร เหมือนกับที่นีลอาร์มสตรองไปปักธงอเมริกันบนโลกพระจันทร์ ผมคิดว่าทรัมป์เข้าใจภารกิจนี้ก็คือว่าภารกิจในยุคสมัยโรนัลด์เรแกนเนี่ยคือทำลายสหภาพโซเวียต ภารกิจนั้นสำเร็จเป็นชัยชนะของสหรัฐอเมริกาที่ยกระดับอเมริกาจากหนึ่งในสองมหาอำนาจโลก กลายเป็นอำนาจเดียวที่ยิ่งใหญ่ เป็น hegemonic power เป็น super power ของโลก นั่นคือเรแกนยุคสหภาพโซเวียต ส่วนภารกิจของผมคิดว่าในยุคนี้คือเขาต้อง ทิ้งประเทศจีนไว้อยู่ข้าง ไม่ใช่ริชสันดึงจีนเข้ามาเป็น stakeholder ของการค้าโลก ไม่ใช่ Open Door Policy ในยุคเฮนรี่คิสซินเจอร์ แต่ทรัมป์ยุคนี้คือต้องการทิ้งจีนไว้ข้างหลัง ทรัมป์นี้ ไม่ได้มองรัสเซียเป็นคู่แข่ง มองว่าจีนเป็นคู่แข่ง และต้อง leave China in the dust มันภารกิจในการเอาไปปักธงชาติสหรัฐบนดาวอังคารเนี่ยมันเป็นภารกิจที่อีลอน มัสก์เนี่ยอยากรับหน้าที่ปฏิบัติมอบหมาย ตอนที่ทรัมป์พูดเรื่องนี้ในการกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยยิ้มแป้นเลย happy แต่ว่าก็มีสื่อจับผิดเยอะตอนที่อีลอน มัสก์ขึ้นเวที แสดงความดีอกดีใจกับการที่ทรัมป์สาบานตนรับตำแหน่งนี้เนี่ยอีลอน มัสก์ดันไปทำสัญลักษณ์ที่คล้ายๆ สัญลักษณ์การแสดงความเคารพต่อเอดอล์ฟฮิตเลอร์ก็เลยถูกตีความผิดว่าเป็นฮิตเลอร์ Nazi salute นะฮะ ก็ก็โดนจับผิดเรื่องนั้นไปนะฮะอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเชื่อว่าตนเองเป็นโทนี่สตาร์คโทนี่สตาร์กนะฮะจาก เอ็ม ซี ยู นั่นแหละอีลอน มัสก์เขาเชื่อว่าตัวเขาอ่ะคือโทนี่สตาร์กนะฮะ มีผู้นำของประเทศอื่นไปเยอะนะฮะรองประธานาธิบดีจีนก็ไปนะครับนายกรัฐมนตรีอิตาลีก็ไปนะฮะประธานาธิบดีอาร์เจนตินาก็ไปก็เป็นสายอนุรักษ์นิยมของหลายประเทศได้ไปนะฮะผมพยายามมองหาวิกเตอร์ออร์บานอยู่แต่ว่าไม่เจอ แต่ผมคิดว่าไฮไลท์ที่สำคัญไฮไลท์หนึ่งไฮไลท์ที่สี่ก็พูดก็ว่าได้ก็คือมีโอบามามีคลินตันแล้วก็มีบุชไปผมคิดว่ามีความสำคัญเพราะว่าบุชเนี่ยคือสายต่อต้านทรัมป์ตอนแรกนะฮะเชนี่บุชเชนี่ neocon เพราะว่าทรัมป์เขาต่อต้านสงครามอิรักแล้วก็ผลงานสงครามในต่างประเทศใน การกล่าวสุนทรพจน์ใน
That is why each day under our administration of
วันนี้ทรัมป์ประกาศว่าจะ ยุติสงครามที่มีอยู่และป้องกันไม่ให้สงครามอื่นเกิดขึ้น
American patriots,
อีก
we will be working to meet every crisis with dignity and power and strength.
นะแล้วโอบามาคือคือคนซึ่งปลุก ใจให้ทรัมป์ลงการเมืองตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจดันไปก้าว
We will move with purpose and speed to bring back hope,
ล่วงลบหลู่ ทรัมป์ในช่วงซึ่งทรัมป์เนี่ยไป
prosperity, safety, and peace for citizens of every
นั่งฟัง การกล่าวสุนทรพจน์ที่โอบามาปล่อยมุกตลกเชิง
race, religion, color,
เสียดสีว่าทรัมป์เนี่ยไม่มีความสามารถถ้าจะเป็นนักการเมือง
and creed. For American citizens, January twentieth,
ก็เป็นเพราะโอบามาเนี่ยแหละที่ปลุกให้ทรัมป์อยากเล่นการเมืองก็ไปปลุก
twenty twenty-five is
inner ของทรัมป์ซึ่งมีอยู่แล้ว
Liberation Day.
โอ้มีไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งซึ่งโลแกนพอล พี่ของตนเองอ่ะเพิ่งชกกับไมค์ไทสันอ่ะ คู่ก็ไปแล้วก็คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ซึ่งก็เป็นแฟนคลับทรัมป์คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์เป็นผู้ชายที่โดนผู้หญิงเรื่องเอาผิดทั้งๆที่เขาไม่ได้ข่มขืนผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ศาลก็เอียงอะไรเงี้ยแล้วก็คอนเนอร์ก็พิพากษาว่าผิดอะไรเงี้ยนะฮะ คอนเนอร์เองเขารู้สึกว่าผู้ชายไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมในสังคม ผมก็ไม่รู้ว่าคอนเนอร์มันไปข่มขืนผู้หญิงจริงเปล่าแต่ว่าผมฟังนักวิเคราะห์หลายคนวิเคราะห์ว่าศาลรอบนี้วินิจฉัยผิด แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องของแต่คอนเนอร์ก็เป็นแฟนคลับทรัมป์ อยากจะเป็นทรัมป์แห่งประเทศไอร์แลนด์คอนเนอร์ก็อยากลงการเมือง อยากฝ่ายขวา ของของไอร์แลนด์อะไรเงี้ย คอนเนอร์ก็ไปแล้วก็ไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งเมื่อวานนี้นะก็คือ คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ รับคำเตือน จากธีโอวอนซึ่งเป็นพิธีกรพอดแคสต์ชื่อดังใน สำหรับคนซึ่งชอบดูชอบทรัมป์เป็นรีพับลิกันเนี่ยจะชอบดูธีโอวอน แล้วธีโอวอนก็ตะโกนมาในขณะที่นั่งในรถบัส ธีโอวอนก็ตะโกนมาบอกว่าเฮ้ยคอนเนอร์ ห้ามไปยุ่งกับโลแกนพอล คืออย่างนี้ฮะโลแกนเนี่ยเขาอยู่ในช่วงซึ่งอยากจะชกกับคอนเกรเกอร์ชกมวยเหมือนกับพี่ชายไปชกกับไมค์ไทสันแล้วโลแกนพอลเนี่ยมีสัญญากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อยู่ แล้วก็พยายามแบ่งปันเวลาให้มันลงตัวระหว่างมวยที่จะต้องชกกับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ก็มันมีมุกซึ่งคนนั่งคิดว่าเฮ้ยสงสัยเนี่ยคอนเนอร์กับพอลงานนี้ได้ชกกันแน่นะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดู เพราะฉะนั้นนอกเหนือไปจากนั้นผมคิดว่าไฮไลท์มันก็จะเป็นเรื่องของคำสั่ง ล่าสุดคำสั่งประธานาธิบดีก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการอภัยโทษให้กับ หนึ่งพันห้าร้อย คน ซึ่งเป็นนักโทษการเมืองภายในประเทศคำว่านักโทษการเมืองภายในประเทศก็คือพลเมืองพี่น้องประชาชนชาวอเมริกันที่ถูกดำเนินคดี โดยเจ้าหน้าที่ของสำนักสอบสวนกลาง แล้วเหตุที่เขาถูกดำเนินคดี เพราะว่าเขาบุกเข้าไปอาคารรัฐสภาในรอบหลังจากการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ ที่ทรัมป์แพ้ไม่มีอะไรมากนี่เป็นคำสั่งเทียบเท่านิรโทษกรรมเสื้อเหลืองเสื้อแดง นะครับซึ่งในไทยไม่มีแต่ว่าโดยคำสั่งประธานาธิบดีประมุขแห่งรัฐที่แคร์เนี่ยเคลียร์คดีพวกนี้ได้เลยในชั่วกระพริบตา แล้วทรัมป์ทำจริงโดยที่ไม่ต้องมีคนไปชงเรื่อง นะครับเมื่อประธานาธิบดีมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนในประเทศเนี่ยสามารถออกคำสั่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ผู้ใต้บังคับบัญชาชงขึ้นไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็คือก็คือลงนามในคำสั่งปล่อยพี่น้องประชาชนชาวอเมริกัน หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ยให้ไม่มีมลทินในคดีความถ้าเคยบุกเข้าไปในอาคาร Capitol Hill รอบที่แล้วก็ถือว่าไม่เป็นไร อันนี้คนละเรื่องกับที่มีการยิงกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ไม่กี่คนนะฮะ แต่โดยรวมอ่ะพี่น้องประชาชนซึ่งรับไม่ได้กับผลการเลือกตั้งรอบที่แล้วแล้วก็ปรับทัศนคติไม่ได้ แล้วก็ฟังทรัมป์พูดปลุกระดมด้วย แล้วบางทีก็คือเข้าไปเพ่นพ่าน ก็ได้รับการนิรโทษกรรมทันทีเลย ผมต้องยอมรับคือผมคิดว่างานนี้ การนิรโทษกรรมพลเมืองซึ่งกระทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะรู้รู้เท่าถึงการแต่ว่าฮึกเหิมเกินไปแล้วก็รับไม่ได้ที่ผู้นำของตนเองพ่ายแพ้อะไรเงี้ย และสำหรับพอคุณเข้ามาแล้วคุณไม่ต้องรอให้มานั่งเสียเวลาพิธีการเนี่ย คนที่ชอบการเมืองสหรัฐเนี่ยนะฮะ ผมผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าผมชอบ มิตินี้ของการเมืองสหรัฐ มิตินี้ของการเมืองสหรัฐก็คือว่า ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยชงอะไรขึ้นมา เมื่อผู้นำเห็นถึงปัญหาเองแล้วแคร์เนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งลอยตัวเหนือปัญหา การเมืองสหรัฐมัน work เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เมื่อวานนี้ผมอ่านหนังสือสิงคโปร์ให้ฟัง ผมอ่านหนังสือสิงคโปร์ให้ฟังว่าทำไมเขาสร้างชาติจากศูนย์ได้ คุณต้องการคำตอบที่มันตรงๆที่มัน ไม่ต้องมานั่งเถียงกันไหมว่าทำไมการเมืองสหรัฐมัน work ในในประเด็นเรื่องพวกนี้ ไม่ได้ work ในทุกเรื่องนะฮะบริษัทเอกชนมีบทบาทมากมายในการซื้อตัวนักการเมืองไว้ในครอบครอง อันนั้นก็เป็นปัญหา corporate democracy oligarchy อะไรก็ว่ากันไป แต่ oligarchy ในรูปแบบที่มันเป็นอยู่ มันก็ไม่ได้เป็น oligarchy แบบเปลี่ยนผันไม่ได้ เพราะว่าอภิมหาเศรษฐีรายใหม่ๆ มันก็มีขึ้นมาโดยตลอด แม้กระทั่งตัวอีลอน มัสก์และมาร์คซักเคอร์เบิร์กเอง ทั้งคู่ก็ไม่ได้เกิดมาร่ำรวย เจฟเบโซสก็ไม่ได้เกิดมาร่ำรวย สร้างตนเองขึ้นมาทั้งนั้น แน่นอนเขาผูกขาดธุรกิจไปได้สักพัก แต่ว่านี่ไม่ใช่ oligarchy ในรูปแบบที่รวย เพราะว่าได้เงินจากมรดก นี่ไม่ใช่ oligarchy ที่รวย เพราะว่าได้เพียงแค่สัมปทาน นี่มันเป็นนี่มันเป็น self made แล้วก็ <coughs> เป็นเงินซึ่งไม่ได้ได้มาจากการโตขึ้นมาแบบคาบช้อนเงินช้อนทอง แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเป็น oligarchy ผมคิดว่า คนซึ่งใช้คำพูดนั้นรวมทั้งประธานาธิบดีไบเดนเนี่ย เข้าใจผิด